เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chok D นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มีภารกิจราย season ใหม่มานะครับทุกคนใน season patch ใหม่ล่าสุดอันนี้นะครับก็จะเป็นราย season อันแรกเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆให้ทุกคนได้ไปทำกันก่อนเลยนะทุกคน เราถ้าทำเสร็จเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าสิบ มาเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ยากนะครับทุกคนอันแรกนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ก่อนนะครับอันแรกก็ใช้สกอร์กิอะไรก็ได้นะทุกคนสามครั้งใน เอ็ม พี นะครับ ใช้ง่ายๆนะครับทุกคนเก็บแต้มแล้วใช้ใช้ไปเลยนะครับสามทีแล้วก็เสร็จเลยนะครับอันนี้นะไม่ยากแล้วก็อันที่สองนะครับก็จะเป็นสังหารห้าคนนะครับด้วย Hunter นะครับคลิป โดรนนะครับผม อันนี้ก็เป็นโดรนล่าสังหารตัวนี้นะครับทุกคน เราเอาไปใช้ใน เอ็ม พี แล้วก็ ปาให้โดนห้าคนนะครับทุกคน เมื่อเราปาโดนห้าคนมันก็จะเสร็จเลยนะครับทุกคนอันนี้นะ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับอันที่สามก็สังหารสิบห้าคนที่เราใส่ perk ทักษะทักษะสกอร์กิไม่ตกคะแนนของทักษะสกอร์กิไม่ลดนะครับอ่าจะเป็นตัวนี้เลยนะทุกคน สังหารเอ้ยติดตั้งตัวนี้แล้วก็ไปสังหารสิบห้าคนนะครับเราก็จะเสร็จเลยนะครับสำหรับ perk ตัวนี้นะ ในอันที่สามนะครับ ก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นอันที่สี่นะ อันที่สี่ก็จะเป็น อ่าใช้กล่องนะครับ แพ็คแพ็กเกจอันเป็นกล่องแพ็กเกจนะครับที่ว่า เรา เรียกใช้แล้วก็เครื่องบินจะมาส่งให้เรานะครับก็จะเป็น ที่มันสุ่ม อ่าของให้เรานะครับอ่าเป็นกล่องตัวนี้นะทุกคน ผมก็อ่านไม่ออกนะมันอ่านว่าอะไรแพ็กเกจแพ็กเกจอะไรสักอย่าง ก็อันนี้เลยนะทุกคน โยนลงมาสามครั้งนะครับก็จะเสร็จเลยนะทุกคนอันนี้นะ โยนลงมาแล้วก็ไปเก็บสามครั้งนะทุกคนก็เสร็จเลยนะครับอ่าแล้วก็อันที่ห้านะครับผม อันที่ห้าของเราก็จะเป็น อ่าตั้งงานสามคนนะครับด้วยขีปนาวุธนะครับทุกคนอ่า ขีปนาวุธก็จะเป็นตัวนี้เลยนะทุกคน คะแนนเก้าร้อยห้าสิบดิ จำผิดว่ะคนละอันกัน <laughs> อันนี้นะครับทุกคน ถ้าเราติดตั้งตัวนี้แล้วก็ ใช้ให้โดนสามคนนะครับทุกคนก็เสร็จเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ สำหรับตัวนี้นะอ่า ก็อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายก็จะใช้ ทักษะโอเปอเรเตอร์ใหม่เลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะได้ เอ็กซ์ พี ห้าสิบ มานะเราต้องมีเลเวลใน Battle Pass เวลสิบสี่ก่อนนะทุกคน นี่นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับทักษะโอเปอเรเตอร์นะ เมื่อเราได้มานะครับเราก็ติดตั้งไปนะครับแล้วก็ ใช้ ใช้ไปห้าครั้งทุกคนอ่าใช้ไปห้าครั้งนะครับก็จะอยู่ใน Battle Pass Level สิบสี่นะ ทุกคนก็เก็บ Level Battle Pass ไปก่อนด้วยนะครับอันนี้นะ ได้มาฟรีๆเลยนะทุกคนพอ Level สิบสี่นะ เมื่อทุกคนใช้ห้าครั้งก็เสร็จทุกอันนะครับทุกคนก็ มันอันสุดท้ายก็จะช้าหน่อยนะทุกคน เลเวล Battle Pass ต้องสิบสี่ก่อนนะครับถึงจะได้มานะผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ผมก็ค่อยไปทำ ทีหลังนะอันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้ก่อนคร่าวๆนะว่าทุกคนต้องใช้อะไรมั่งนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองไปทำกันดูเลยนะครับผมก็จะไปทำเหมือนกันนะครับผมสิ่งนี้ก็สวัสดีครับ